มาเบิ่งลูกเป็ดเลยครับ ผมเอาไข่ไก่มาให้เป็ดหมอบ เพราะว่าแม่ไก่มันหมอบแล้วมันออกครับ มันลูกมันออกจากฮังแล้วแม่มันก็เลยเซาหมอบ ผมสงสารไข่ผมเลยเอาไข่ไก่มาให้เป็ดมันหมอบนี่ เห็นล่ะ เอามันออกลูกเป็นไก่น้อยตัวหนึ่งแหละครับ ได้ยักตัวละบุ ผมยัดไปนี่นี่หลายไข่อยู่ในไข่ไก่ อู้หลายตัวเลยครับ หนึ่งตัว สองตัว นี่คือเป็ดครับ แต่มันหมอบเป็นไก่ เป็นไก่น้อย โอ้ได้สามตัวแล้วครับ นี่หนึ่งตัว ใช่ละ สองตัว สองตัวนี้แข็งแรงแล้วครับ ตัวนี้ตัวที่สามมันบ่ทันแข็งแรง ให้มันอยู่น้ำ ให้แม่ ให้แม่เป็ดหมอบไปก่อนครับ สองตัวนี้ผมว่าผมสิเอาไปเลี้ยง ไปอนุบาลเอา ใส่ เสียไปให้แม่มันแม่มันก็บ่เลี้ยงแหละครับ เพราะว่ามันเลี้ยงลูกกลุ่มอื่นไปแล้ว ถ้าเอาตัวนี้ไปก็ย่านมันตาย ผมสิเอาไปใส่กรงต่างหากเลยก็รอให้มันออกไข่ ไอ้เป็ดตัวนี้หมอบให้ไข่ออกอีกจักหลายๆตัวผมก็สิเอาไปเลี้ยง ไปอนุบาลเอาครับ ใส่กล่องละอนุบาลใส่หลอดไฟยามคืนก็เปิดหลอดไฟกุกเอาให้มันใหญ่ให้หัวอาหารมันก็ใหญ่เองแหละครับ ผมเฮ็ดมาหลายรุ่นละ สองตัวนี้ผมก็เชี่ยวไปอนุบาลเอาละครับ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่หน่อยๆอยู่หันก็เอาไว้หันก็ให้มันแข็งแรง แข็งแรงซ้ำตัวนี้ อันตัวนี้ฝากไว้ในท้องก็เด้อหล่ะเด้อเป็ด เดี๋ยวไปเตรียมกองเตรียมหยังแล้วเดี๋ยวสิมาเอา ฝากไว้นี่ก่อนเนาะครับ ให้มันอยู่น้ำแม่เป็ดก่อน เอานี่ครับ ผมเอาไข่ไก่มาใส่ไว้กับแม่เป็ด มันก็เบาะเป็นลูกไก่ได้คือกัน โอเคครับ มาเบิ่งแม่ไก่อีกแม่หนึ่งมันหมอบอยู่นี่ แต่ไก่ตัวนี้มันเพิ่งไข่ใหม่ๆ นี่ครับ หมอบไข่เต็มท้องอีหลีเฮ็ดทางให้มันบ่บ่อยู่ห่างครับ ปกติผมเฮ็ดไว้ทางนี้มันบ่อยู่ มันก็มาหมอบเอาเองมันอยู่นี่ เอาเบิ่งครับ ไข่เต็มห้างอีหลีเต็มท้องมันเลย เอาไปจ่อย นี่ นี่มันไข่ไก่บักหลายเลยครับ หลังมันเดี๋ยวมันก็กลับมา มันตื่นผมมือซื้อดอกเดี๋ยวมันก็กลับมาหมอบของมันคือเก่า ฝากลูกไก่ไว้ก่อนเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวพ่อไปเฮ็ดกองแล้วเดี๋ยวสิเอาไปเลี้ยงครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมนะครับ อันนี้คือกลุ่มเป็ด มันเห็นผมลงมา มันนึกว่าผมเอาเงินมาให้ ยังบ่ได้เวลา ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดหัวใจกดกระดิ่งให้เลยด้วยครับ ฝากกดติดตามนำเลยครับ กับผมป๋าเขิ่ง เซิ้งแซบขอบคุณครับ